สวัสดีครับ ผมทีมนะครับ MemoryToday นะครับ ก็ผมได้รับคำท้าจาก คุณสุเทพนะครับ บรรณาธิการบริหารนิตยสาร BuyComs นะครับ ก็ในการนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะ เอาเลยนะครับ ในใน เดี๋ยวเราจะส่งเอ่อผมจะส่งคำท้าต่อไปยังคุณคุณสาโรจน์นะครับ ร้านเจไดนะครับ พันทิพลาซ่านะครับ ที่สองก็คือเอ่อ คุณเจอรี่นะครับ โอ ซี ซี Storage Solution นะครับ เอเชียแปซิฟิกนะครับ ท่านสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอาจารย์ดรสุวัฒนา นะครับ ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ครับ อ่า อ่าโอเคหนึ่งโอ้มันเยอะมากเลยอ่ะหนึ่งสองสาม วิว